อันนี้อีกัวน่า ตอนนี้คนถ่ายคืออีน่ากลัว อีน่ากลัวกำลังถ่ายให้อีกัวน่านะจ๊ะ คือหูแท้ มือเพิ่นน่ะเพิ่นนอนสวีทกันน่ะ ยาย <laughs> เบิ่งเนี่ยอยู่ดีเนาะ ไปเข้าไปด้านในกัน วันนี้วันหยุดจ้าพายายมาทานข้าวนะจ๊ะ ที่สวนอาหารฟอกแรนด์ คนหลายค่ะพี่น้องเอ้ยบางคน คนขุดเขามาอีกรวยๆอยู่ มายาย กินข้าวจ้า มา พวงผลอู้ยอาเจไง วันนี้อาม่าจะเลี้ยงนะจ๊ะเพราะอาม่าเป๋าตุงจ้า อาม่าจะเลี้ยงนะจ๊ะใช่ไหมอาม่าเป๋าตุงไหมจ๊ะ เมื่อนี่ <laughs> ยูหูเอายกสองนิ้วสักกล่องเนี่ย ยาย <laughs>
ดอกไม้นะครับ
มึงเนี่ยพี่น้องขณะที่รออาหาร พามากินข้าวอยู่ฟอกแลนด์ บัดนี้มันทีมันเต็มเบิดมันเหลือสุ่มเดียวนี่แหละ กับบรรยากาศบ่ค่อยบ่ค่อยดีทอทุกครั้งเด้อค่ะแต่มานี่ของแท้ พามากินข้าวพะนะ จองงองแกงแงงเบิดพี่น้องว่าเบิ่งเอาเนี่ยเนี่ย ฮัลโหลตื่นแต่แม่ โอ้ยเนาะนายนายนาย นี่แหละคือคณะที่รออาหารเด้อพี่น้อง อาหารเริ่มทยอยมาแล้วพี่น้องบาทที่นี่จากพากันนอนอุ้งลุงอิงลิงลุกขึ้นนั่งหมดแล้วยาย ยาย เอาสิเมือง เมืองผลมันนั่งเหยียดขาได้ปะเนี่ย ตำปูปลาร้า
โอ้บ่ฮู้คนบ่มีแถว
เป็นไหนยาย เจ็บ <laughs> เจ็บปะนะ พี่น้องอันนี้เป็นเครื่องอัน เปซะ เดี๋ยวรอปลาอยู่ค่ะกับปลาทอด เปซะปลานิ่นกับ ปลานิ่นทอดแล้วค่ะอันนี้ไข่ต้ม ตำไทยตำปูปลาร้ามันสิซิมมาเท่น ซิมไข่ต้มพี่น้องไข่ต้มยั่วๆจ้า ไข่ต้มกับตำปูปลาร้าเหมือนกันนะ กินกินรอบปลาพี่น้องกินรอบปลา นี่เลย ยั่วยั่ว ไข่แลนได้
ขันน้ำมนต์เขา
มาพี่น้องปลามาแล้วปลาเนี่ย
วันเถอะ
นี่ปลานิลทอดกรอบ อันนี้
ใจ
เปซะปลา นิล เอายายซิมจวดจวดจวด
เออกินปลาบ่ต้องกินหยัง
เอายายมาจวด
เออกินปลาอย่างเดียวก็เลยว่า
เอาจวดปลาจวดปลามึงยายกินจวดปลากำลังสั่งตำมาอีกอยู่
ปลานิ่นคืออยู่ปลานิ่นทอดเป็นตา
เอายาย มึงผุนนางแบบโอ้ยปันกินอยู่เถียงหน้าเด้อเรา ของแท้
กับบักโดบักโดมันนอนตื่นบ่ายโมงมันบ่ได้มานำดอก
เป็นไงยายใช่ปะ
พากันไปไสนี่ซุ่มนี่พะนะ
กรอบดีปะ กรอบปะ
คักแท้วูว่าวูว่าแท้นะมันว่า
กรอบปะ กรอบต้มตัวหน่อย
โอ้ยสนบ่สนบ่สนแล้วมาก่อนมันแล้วลองเบิ่งซะแล้ว
มาพี่น้อง เนี่ย ยำได้หอนหัวเลยพี่น้องเนี่ย
พ่อใหญ่ก่อนสิมาก็สั่งความแล้วโทรมาหายายเด้อมันบ่ดีปานใดเด้คนน่ะเนี่ยไปไสมาไสมีแต่บ่ดี
อือหือ แล้ว ถ้าตำอยู่พี่น้อง
มีแต่บ่ดีว่าแต่แม่ใหญ่ติงคิงออกมาจากนอกบ้าน
อือหือ
ผู้หลานก็สำคัญอยากพายายมา
ยำเลยเป็นมดตัวเลย
บ่ บ่ติงคิง โทรไปถามแล้วบอกดูว่าเราก็อยู่นี่แหละหาข้าวกินดีๆอยู่นี่ล่ะพะนะ โอ้ย
ส่วนน้ำไปสะ
บ่บ่ดีเด้อน่ะคนบ่ดีเด้อน่ะอย่าไปอยู่โดนเด้อน่ะมีแต่บอกจังซี่น่ะโทรมาถามแหน่เด้อโทรมาทุกระยะเด้อ ปาดโธ่
คักคักคัก
มาแตะเล่าออกบ้าน
อืม
ไปโดนปันไดล่ะ
อืมสิไปโดนปานใดล่ะพะนะล่ะ
บ่ไปนอนคืนดอกกูวางสิ
สิไปโดนปานใดล่ะพะนะ
เราจะกลับแล้วจ้า มาหาน้องโชคดีแล้ว กลับแล้วจ้า